จะสร้างบรรยากาศยังไงนะ เด็กน้อยยืนสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับหนึ่ง สอง สาม ใครว่ายตามปลาวาฬ กอดอก ใครว่ายตามปลาวาฬเข้าที่ เข้าที่ เข้าที่ ปานที่อยู่ไหน อ่ะ ปานเล่น อ่ะ หาแต่ของมาเล่นเลย นิวตัน คุณครูสวยไหม สวย คุณครูสวยไหมแก้มหอม สวยไหมล่ะ สวยไหม สวยก็ช่วยมองหน่อยเถอะ <laughs> ครูไม่รู้หมายความว่ายังไงเนี่ย ครูพูดจนเหนื่อยแล้วยังไม่มองไหนเพดานมองไปทั่วเลย คุณครูสวยไหมปาน สวย
อันนี้ก็เป็นอะไรวะ อารมณ์ไหนวะเนี่ย
เป็นอะไรไม่รู้ เงียบเลย คุณครูไม่รู้จะกระตุ้นยังไงละ นิว
เวลาไปฉี่ก่อน เดี๋ยว
อ่ะค่ะ สวัสดีอยู่นั่นแหละเธอตั้งแต่เช้าแล้วอะ เนี่ยขอหลายรอบแล้ว คุณครูหนูอยากสวัสดี สวัสดีกันทั้งวันเลย
เดี๋ยวค่อยสวัสดี
เอ้ย ชีวิต ชีวิต เพชร เพชร ทำหน้าสดใสหน่อย ทำหน้าสดใสหน่อย <laughs>